สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีคอมเมนต์มาถามครับว่า เหรียญห้าบาทหลังเรือสุวรรณหงส์แบบนี้ครับ ที่เขารับซื้อกันเป็นแสนแสนเป็นเหรียญแบบไหน บางคนยังเข้าใจผิดนะครับ เหรียญแบบนี้จะมีกันทุกบ้านนะครับ นี่ครับ นี่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ผลิตเยอะที่สุดนะครับ ผลิตที่ สี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญนะครับเนี่ย สี่สิบเอ็ด ล้านกว่าเหรียญนะครับ ราคาก็หลักสิบนะครับเดี๋ยวนี้ สิบ บาท ยี่สิบ บาทพามใช้นี่ก็ ผมว่าได้ สิบ บาทก็เก่งแล้วนะครับ แต่เหรียญนี้ผลิตน้อยลงมาหน่อย ปี สามหนึ่ง ผลิตอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเหรียญ เหรียญนี้ก็ขายได้ประมาณร้อยบาทนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ คนยังเข้าใจผิด ทำไมบ้านฉันก็มีเขาซื้อกันเป็นแสนแสน เหรียญที่ราคาเป็นแสนนะมันปีสองเก้านะครับ ดูที่พศอย่างเดียวนะครับเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงได้ราคาหลักแสนนะครับ เหรียญเหล่านี้ ไม่สามารถขายได้เป็นแสนนะครับ ร้อยบาทก็เก่งแล้วครับเหรียญผ่านใช้นะครับ ปีสามศูนย์ขายได้สิบบาทก็เก่งแล้วครับ ห้าสิบบาทยังไม่มีใครซื้อเลยนะครับ จำนวนการผลิตที่เยอะเราอย่าเข้าใจผิดครับ ว่าฉันมีบ้านฉันมีฉันก็มี มีมันมีแบบเขา รับซื้อไหมเรา บางทีเราก็ต้องศึกษาดูก่อนครับก่อนจะมาถามก่อนจะมาว่าอะไรให้ใคร ของผมมีเนี่ยผมขายยังไม่ได้เลยครับแต่ผมไม่จะขายเนี่ย ผลิตที่ สองล้านสี่แสนเหรียญปีสามหนึ่ง ปีสามศูนย์จำไว้นะครับผลิตอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญเยอะ เยอะไม่เยอะนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก เหรียญที่แพงคือเหรียญปีสองเก้านะครับ ไม่ทราบจำนวนที่ผลิต ผมว่าไม่ถึงสิบเหรียญหรอกครับ ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิป